สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ความรู้สึกที่ได้ ตรวจข้อสอบ on test ที่ผ่านมาเนาะ นะครับก็มีหลายคนนะหลายคนยังเข้าใจผิดกันอยู่เกี่ยวกับการทดสอบความรู้ เตรียมทหาร on test นะ หลายๆคนไม่กล้าไม่กล้าส่งหลายๆคนไม่กล้าสมัครหลายๆคน ไม่กล้าซื่อสัตย์กับตัวเอง เช่นบางคน รับข้อสอบไปแล้ว ทำกับเพื่อนทำด้วยกันแล้วก็กามาส่งผิด บางคน รับข้อสอบไปทำ แต่ทำเกินเวลาผิด ไม่มีประโยชน์เลยการทำเกินเวลาบางคน ให้คนอื่นทำให้เพื่อเอาเสื้อผิด บางคน แบ่งกันคิดคนละวิชาผิด บางคน เอาไปชุดเดียวนะเอาชุดเดียวไปแทไปถ่ายเอกสารแจกแล้วก็รอเฉลย ผิด มันมันเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์พื้นฐานนะเนาะซื่อสัตย์พื้นฐานที่ที่แบบว่าเราทำตรงนี้มาเพื่อเพื่อต้องการให้น้องๆได้มีประสบการณ์ถามว่าทำได้น้อยมีปัญหาอะไรกับการทำได้น้อยไหมไม่มี แต่สิ่งที่น้องจะได้หลังจากที่เรา test ข้อสอบ on test รอบนี้ไปเนี่ยคือเราได้ความกล้าเราจะได้ความรู้สึกของการได้ลุยข้อสอบทีเดียวหนึ่งร้อยสี่สิบข้อ อันนี้คือวัตถุประสงค์จริงวัตถุประสงค์คือให้เราได้มีอารมณ์ mood เดียวกับการที่เราได้จดจ่อข้อสอบหนึ่งร้อยสี่สิบข้อแล้วทำให้จบมั่วก็ต้องมั่วแต่หลายๆคนนะส่วนใหญ่นะทำเกินเวลา ทำเกินเวลา ก็ให้ทำไงอ่ะก็ก็ไม่มีไม่มีประโยชน์หรอกมันมันมันเหมือนหลอกตัวเองอ่ะบางคนทำกับเพื่อนหลายคนทำไปถามไปทำไปถามไปไม่มีประโยชน์ บางคน เอาไปอ่าได้ข้อสอบไป แล้วก็ไม่ทำตามกติกาเอาง่ายๆทุกอย่างที่ไม่ทำตามกติกา ทำไปถามไป ค่อยๆคิดไปทีละข้อแล้วก็กามาส่งคำถามคือเพื่อ เพื่ออะไร มันมันมันที่บอกมาทั้งหมดที่ไม่ไม่เข้าข่ายกับการจับเวลาทำด้วยตัวเอง ผิดหมดเลยนะ หลอกตัวเองทุกอย่างเลยฉะนั้นหลายๆคนที่ทำข้อสอบมาส่งแล้วทำด้วยตัวเองอะ ได้ได้น้อยไม่เป็นไร แต่สิ่งเราชนะคือเราได้ต่อสู้ตัวเองละ เราได้ลองทำข้อสอบจริงๆจังๆอ่ะครั้งแรก หนึ่งร้อยสี่สิบข้อแล้วเป็นข้อสอบที่เราไม่เคยเห็น แต่หลายคนทำข้อสอบเกินเอายังพอรับได้ไอ้เกินอ่ะแต่พวกที่ ทำร่วมกับเพื่อน ค่อยๆคิดใช้เวลาวันสองวันสามวันทำเนี่ยเพื่อได้ได้คำ ได้คำตอบได้เพื่อได้คะแนนสูงๆเนี่ยผิดแล้วไม่มีประโยชน์เลยรอตัวเองไปวันเลยเวลาไปทำข้อสอบจริงเองจะมีเพื่อนมาทำด้วยปะล่ะ เวลาเวลาไปทำข้อสอบจริงไม่มีใครมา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 ทำเป็นเพื่อนนะ เราต้องใช้ความรู้ความสามารถทั้งหมดอะซัดไปเลยสามร้อยสามชั่วโมงครึ่งอะ มันมันคือการจำลองทำข้อสอบไงถ้าเกิดเราไม่พยายาม ซื่อสัตย์หรือซื่อตรงตัวเองอะไม่มีประโยชน์เลยไอ้เงินสองร้อยบาทมาไม่มีประโยชน์เลย มันก็แค่แค่คะแนนมันถ้าเกิดใครทำปลอมๆมันก็มันก็ได้คะแนนปลอมๆอ่ะถ้าเกิดใครทำด้วยความซื่อสัตย์ทำด้วยความจริงมันก็ได้คะแนนคะแนนจริงๆอ่ะ ฉะนั้นรอบเนี้ยสำหรับคนที่ได้คะแนนเยอะนะอย่าไปดูว่าได้คะแนนเยอะ ให้กลับมาดูตัวเองว่าไอ้ที่คะแนนเยอะทำด้วยตัวเองหรือเปล่า ทำด้วยตัวเองหรือเปล่าถ้าทำด้วยตัวเองแล้วคะแนนเยอะพี่ยินดีด้วยนะเว้ย หรือ บางคนได้สามร้อยกว่าแต่ทำด้วยตัวเองทำตามเวลาที่กำหนดพี่ยินดีด้วยเพราะมันใกล้ถึงฝันใกล้ถึงสิ่งที่เรากำลังพัฒนาพอรอบหน้าเดือนพฤศจิกา ปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำคือต้องได้มากกว่าเดิมอย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งคะแนนเช่นรอบนี้เราอาจจะได้สามร้อยห้าสิบ รอบหน้าต้องได้สามร้อยหกสิบโอเคเนี่ยถือว่าเป็นการพัฒนาแต่ถ้าเกิดรอบนี้สามร้อยเจ็ดสิบแล้วลอกเพื่อนมาทำร่วมกับเพื่อนค่อยๆทำไปด้วยร่วมด้วยกันเนี่ย แล้วได้สามร้อยเจ็ดสิบหรือได้สี่ร้อยเจ็ดสิบได้ห้าร้อยเงี้ยแต่ทำด้วยการโกงอ่ะทำด้วยไม่ซื่อสัตย์อ่ะ ต่อการทำด้วยศาสตร์การจับเวลาเนี่ย หลอกตัวเอง แล้วก็เสียหายมาก ก็แล้วแต่บุญกรรม เพราะว่าพี่ก็แค่พยายามจะช่วย น้องๆ โดยการจัดสอบขึ้นมาแต่ถ้าเกิดใครทำด้วยตัวเองแล้วได้สี่ร้อยกว่าพี่ยินดีด้วยเพราะนั่นหมายถึงว่าเรากำลังเดินไปแตะความจริง มันเป็นการฝึกมันทำให้เรารู้บรรยากาศว่าการที่เรานั่งนิ่งๆนั่งจนปวดคอสามชั่วโมงครึ่งนั่งโดยไม่ไม่เปิดหนังสือเลยนั่งโดยทำข้อสอบรวดเดียวจบเงี้ยมันเป็นยังไงนั่นคือสิ่งที่ให้ให้ทุกอยากให้ทุกคนได้สัมผัส เพราะว่าทุกคนไม่เคยไม่เคยสัมผัสฉะนั้นเราทำข้อสอบมาเพื่อให้ทุกคนสัมผัสฉะนั้นก็ หลายๆคนก็ได้คะแนนดียินดีด้วยหลายๆคนได้คะแนนไม่ดีแต่ทำด้วยตัวเองก็ยินดีด้วยส่วนไอ้พวกที่หลอกตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะที่กล่าวมาก็ดีอะ เอาไปชุดเดียวแล้วก็ไปถ่ายหลายคนเนี่ยไอ้พวกถ่ายอะ อาจจะอาจจะรู้สึกว่าทำข้อสอบได้แต่ไม่ใช่เว้ย เองจะไม่ได้ feel ของการมีชื่อประกาศผล ไม่ได้ feel นั้นเองอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องเสียตังค์ใช่ เองอาจแต่เองจะไม่ไม่ได้ feel แล้วก็มันมันก็เป็นการหลอกตัวเองขั้นแบบเหมือนกับ แค่การสมัครสอบอ่ะมันมันจะไปยากอะไรวะใช่ป่ะมันจะไปยากอะไรแค่การสมัครสอบแล้วก็ได้ข้อสอบมาที่เราเราไม่ได้เบียดเบียนกัน แล้วก็ข้อสอบมาปุ๊บแล้วก็ทำแล้วก็ส่งแล้วก็ตรวจเพื่อให้มีการประเมินแต่เองทำเช่นนั้นนะเองไปตรวจเองประเมินเองอ่ะก็แล้วแต่มันเป็นความซื่อสัตย์แค่ความซื่อสัตย์ขั้นแรกยังทำไม่ได้มันก็แล้วแต่เลย ไม่ไม่มีปัญหาพี่แค่แค่คนจัดสอบ แล้วพี่ก็จะจัดสอบอีกอย่างเงี้ยอีกสิบปีก็ยังจะจัดสอบอยู่เงี้ยนะครับส่วนคนส่วนพวกเราจะติดไม่ติดก็เรื่องของเราเพราะว่าพี่ไม่ได้มาบังคับไงพี่แค่ต้องการให้คนที่ เตรียมสอบได้มีสนามลองได้มี moment ของการลองข้อสอบเองได้มี moment ของการทำจริงจัง เพราะว่าเวลาทำจริงๆอ่ะมันตื่นเต้นไงอันนี้ก็เหมือนกันมันอาจจะไม่เหมือนตื่นเต้นเหมือนของจริงอ่ะแต่ว่ามันได้ทำข้อสอบจริงๆที่ไม่เคยเห็นไง ก็ยินดีครับสำหรับคนที่ได้ test ตัวเอง นะครับยินดีครั้งจริงๆนะครับก็คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับ